อ้าวนี่ไงพอดีเลยเช็คหน่อยดิเช็คหน่อย
เฮ้ยเช็คอะไรเช็คอะไรเนี่ย
เช็คยอดผู้ติดเชื้อจ้าเช็คหน่อยอัปเดตหน่อย
อ๋อ นี่แหละเปิดค้างไว้อยู่พอดีเลย
อ่าฮะ
มันก็ประมาณนี้แหละหลายอาทิตย์แล้วเนาะแต่ เราก็ต้องระวังตัวอยู่ดีเหมือนเดิมอ่ะ
ขนาดคนที่เขาดูแลตัวเองแบบคุณเนี่ย ยังระวังขนาดเนี้ยแล้วคนอื่นที่เขาป่วยเป็นโรคอื่นอะไรเงี้ยเขาจะต้องดูแลตัวเองขนาดไหนบ้าง
มันก็มีหลายโรคนะที่ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษอะแต่ว่ามันมีอยู่โรคหนึ่งที่หลายคนเข้าใจผิดมากๆเลยจนทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำ
คุณหมายถึงผู้ติดเชื้อเอดส์ใช่ไหมว่าเขาจะต้องดูแลตัวเองพิเศษกว่าคนอื่นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ใช่
แล้วยังไงอ่ะไหน
นี่เลยผมเจอคลิปนี้เลยดีมากเคลียร์ทุกข้อสงสัยแน่นอนครับว่าผู้ติดเชื้อเอดส์เนี่ยต้องดูแลตัวเองพิเศษกว่าคนอื่นยังไง
ผู้ที่อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV เนี่ยนะครับก็จะมี2ประเภทนะครับประเภทแรกก็คือผู้ที่ได้รับการรักษาด้วยยาต้านแล้วนะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นผู้ที่ยังไม่ได้เริ่มการรักษานะครับผู้ที่ยังไม่ได้เริ่มการรักษานะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือรีบเข้าสู่กระบวนการรักษาอย่างเร่งด่วนนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยข้อมูลชี้เห็นว่าถ้าเราเริ่มรักษาเร็วนะครับเราสามารถที่จะทำให้ภูมินะครับไม่ตกลงนะครับสำหรับในคนที่กำลังทานยาต้านอยู่ก็แนะนำให้ทานยาต้านอย่างสม่ำเสมอแล้วก็มาตรวจนะครับตามแพทย์นัดนะครับแล้วก็ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็จะมีการระบาดของโรคโควิด -19 สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือผู้ที่อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะติดเชื้อโควิดและอาการจะรุนแรงมากกว่าคนปกติสิ่งที่ต้องทำก็คือ1คือการป้องกันตัวเองนะครับไม่ให้ติดเชื้อการใส่หน้ากากอนามัยการล้างมือการรักษาระยะห่างอันนี้ยังมีความสำคัญนะครับอันที่2คือควรจะต้องรีบรับวัคซีนเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 ในปัจจุบันเนี่ยนะครับการป้องกันโรคที่ไม่รุนแรงนะครับสามารถใช้วัคซีนที่มีอยู่ในเมืองไทยนะครับมีประสิทธิภาพที่ดีในการป้องกันไม่ให้เกิดโรคที่มันรุนแรงได้ครับ
ฮะเป็นไงดีป่ะ
คือมันก็ดีนะแต่ว่าอย่างตัวเราเนี่ยเราทุกคนนะยังถกเถียงกันเลยว่าแต่ละคนเนี่ยฉีดวัคซีนโควิด
อ้าว
-19 แล้วจะแบบแพ้กันไหมใช่ไหมอย่างนี้ผู้ติดเชื้อเอดส์เขาสามารถฉีดได้ไหมแล้วเขาจะแพ้ไหม
โอ้งั้นเราไปดูคลิปต่อไปดีกว่าว่าผู้ติดเชื้อเอดส์เนี่ยสามารถฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้ไหมและยาต้านของผู้ติดเชื้อเอดส์เนี่ยสามารถป้องกันโควิดได้หรือไม่
สำหรับผู้ที่อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV นะครับเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องได้รับวัคซีนโควิด -19 นะครับ แล้วก็สามารถไปลงทะเบียนนะครับเพื่อรับนะครับวัคซีนได้ตามสถานพยาบาลนะครับทั้งของรัฐและเอกชนเพราะว่าวัคซีนเริ่มมีมากขึ้นนะครับการกินยาต้านนะครับยาต้านที่รักษา HIV นะครับข้อมูลในปัจจุบันคือยังไม่มีข้อมูลที่สนับสนุนนะครับว่ายา ต้าน HIV เนี่ยสามารถป้องกันการติดเชื้อโควิดได้นะครับเพราะฉะนั้นยังคงต้องใส่หน้ากากอนามัยล้างมือนะครับแล้วก็รักษาระยะห่างอยู่
อ่ะคือเอาจริงๆเลยคือตอนนี้สถานการณ์โควิดมันก็ยังทรงๆใช่ไหมก็ยังแบบมีดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วอย่างเงี้ยการดูแลผู้ติดเชื้อเอดส์มันจะยากกว่าเดิมไหมหรือมันมีวิธีอะไรยังไง
โอ้โห ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ผม search ให้คุณเลยเนี่ย ในสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยแพทย์จะดูแลผู้ติดเชื้อเอดส์อย่างไรได้บ้าง
ผมว่าแล้วคุณนี่มันเทพจริงๆไปฮะไปดูกันดีกว่า
ไปดูกันเลยครับ
การดูแลผู้ที่อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV เนี่ยนะครับเราก็คงยังต้องแนะนำให้มารับยาต้านอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็มาตรวจตามนัดนะครับแต่ว่าการเดินทางของ ผู้ป่วยนะครับอาจจะติดขัดบ้างเนื่องจากอาจจะมีเรื่องของการจำกัดเรื่องของการเดินทางนะครับแต่อย่างก็ตามเนี่ยนะครับสามารถที่จะติดต่อสถานบริการเพื่อจะให้ส่งยาไปที่บ้านได้นะครับเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยนะครับเริ่มมีหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยนะครับเขามีกระบวนการในการที่ทำให้การรักษาเนี่ยเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องการส่งยาไปตามที่ต่างๆนะครับไปที่บ้านของท่านเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะขาดยาแต่ขอให้ติดต่อนะครับเพื่อจะรับยาไปล่วงหน้าตั้งแต่เนิ่นๆนะครับในปัจจุบันนะครับเรื่องของการมีสิทธิ์รักษาด้วยยาต้านเนี่ยนะครับรับยาต้านได้ฟรีนะครับถ้าเป็นคนไทยนะครับมีบัตรประจำตัว13หลักเนี่ยนะครับสามารถเข้าถึงยาต้านได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
นี่ต้องขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆกับพวกเราสองคนแล้วก็คลายความสงสัยคนขี้สงสัยอย่างคุณเนี่ย
มันก็แน่นอนมันก็คือสงสัยมันก็อยากรู้ข้อมูลจริงๆจังๆไง
ยุติความเหลื่อมล้ำยุติเอดส์ติดตามกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่
ยุติความเหลื่อมล้ำยุติเอดส์
Facebook Fanpage สภากาชาดไทยครับ
หรือที่เว็บไซต์ศูนย์วิจัยโรคเอดส์ www.trcarc.org นะครับผม